ว่างไหมครับ
ว่างครับ
เข้ามา เข้ามาดิ เข้ามานะ
เข้าเลย อย่ารอข้างนอก
เอาเป็นทรงอะไรดีครับ
ส่งอะไรนะตัวเอง
ก็ส่งที่เราคุยกันนั่นแหละ ตัดเลย
เปิดรูปให้เขาดูดิ
อันไหนครับ
เนี่ยค่ะทรงนี้ ขอแบบนี้เลยนะคะ
ด้านข้างเกรียนประมาณนี้พอไหมพี่
แค่นี้สั้นพอไหมตัวเองข้างๆ
ให้ช่างดูเลย
พี่พี่โอเคนะ
โอเคโอเค
ความยาวด้านบนพอนะครับผม
ด้านบนพอไหมตัวเอง พี่ดูให้ผมเลยก็ได้
อ่า เดี๋ยวผมใส่ texture ให้เอาไหมพี่
ใส่ไหมตัวเอง
ให้พี่เขาดูเลย พี่คะดูเลย
ความยาวด้านบนบางพอไหมพี่
ข้างบนเอาบางกว่านี้ไหม
ให้พี่เขาดูเลย
โอเคยังครับพี่ ผมว่าสวยแล้วนะ
ตัวเอง
ทำอะไรยัง เราเป็นพวก low self esteem เหรอวะ พวกความมั่นใจในตัวเองต่ำอะเอาไปฝากไว้กับเขาอะเนี่ยเนี่ยเขาช่างไหม ไม่เตรียมมาวะ เนี่ยหัวใครถามถามหน่อยนี่หัวใคร หัวเราใช่ไหม แล้วใครตัดผมตัด แล้วเขาบอกตามใจผม เขาก็พูดอยู่เนี่ยว่าตามใจผม แล้วแล้วเราอะไร มึงอะไร เอออยู่นั่นแหละ คิดเองดิ ไม่มีเขาตายไหมก่อนหน้านี้ทำยังไงใช้ชีวิตยังไง ทาซาน ใช้ความคิดตัวเองไม่ได้ อ่า คุณลูกค้าทรงอะไรดีครับ
อยากได้ขอบครับ
มันก็ใกล้เคียงกับขอบอยู่แล้วนะ อันนี้เดี๋ยวผมมาซอยให้เพิ่มนิดหน่อยเนาะ
มันยาวไปเปล่า สั้นๆก็พอ
เอาไงดีพี่
เอาข้างบนยาวๆหน่อย
บอกเขาสูงๆไปเลย
ไม่ต้องสูงมากช่าง
ตามนั้นนะพี่ ข้างบนผมเล็มแค่ปลายนะครับ
บอกเขาบางๆนะต่อ
เล็มปลายก็พอพี่
เอาไปปลายนะครับ
บางๆไปเลยค่ะ
เล็มแค่ปลายพอช่าง
บางๆไปเลยค่ะ
เล็มแค่ปลายพอช่าง
บางไปเลยค่ะเชื่อหนู
โอ้โหนี่มันหัวกูนะเนี่ยจะหนาจะบางก็เรื่องหัวกูปะ
บางไปเลยค่ะ
เล็มแค่ปลายพอช่าง
มึงคุยกับกูว่าไงที่บ้านอะบางก็คือบาง
จะเอาอย่างเงี้ยไปอ่ะ
กูบอกให้บาง
อยากได้แบบนี้อ่ะ
บางไปเลย
อยากได้แค่นี้อ่ะไหมอ่ะ
บางไปเลยค่ะ
เล็มปลายแค่นั้นพอช่าง
พี่คะบางบาง
เอาเล็มแค่ปลายพอช่าง
บางบาง
ทำไมอ่ะเล็มปลายแค่นี้
บางไปเลย เอาบาง
ทำไมอ่ะพี่กลัวทำไมอ่ะ
บาง
เก็บได้แค่นี้ทำไมอ่ะ
บอกให้บางไง
เอาแค่นี้อ่ะ
เอาบางบาง
ทำไมจะเอาแค่นี้อ่ะ
กูบอกบางบาง
เอาทรงอะไรดีครับ
เอาครอปครับ
ครอปนะครับโอเค
ไม่ต้องสูงมากพี่
ได้ครับผม
พี่คะเส้นเส้นตรงนี้เอาตรงๆเลยนะคะ
ตรงไหนครับ
เนี่ยเนี่ยช่วงเนี้ยค่ะ
ตรงๆนะครับ
ค่ะ
ได้ได้ครับได้
พี่คะเอ่อเส้นตรงเนี้ยหนูขอยาวๆกว่านี้สักนิดนึงค่ะ
ได้ครับได้
ตกตรงนี้นะคะ
ตรงนี้นะยาวไป
ค่ะตรงนี้เลย พี่คะเดี๋ยว อีกหน่อยหนึ่งค่ะ
ตรงไหนครับ
นิดเดียวนิดนิดเดียวตรงนี้นิดนิดเดียว พี่คะพี่คะ ตรงนี้ถ้า point cutting ไปเลยน่าจะสวยกว่านะคะ
ได้ได้ครับได้
พี่คะเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยค่ะเส้นหนึ่ง อ๋ออีกเส้นหนึ่งค่ะเจอ สักนิดสักนิด
พอไหมครับพอไหม
อีกนิดค่ะอีกนิด ว่าหน้าประมาณนี้นะคะพี่ แบบนี้เลย รอนะต่อ